สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้น่าจะมาแปลก เพราะมีเวลายืนนิ่งมาทักทายทุกคนใช่ไหมล่ะ ใช่ค่ะ ทุกคนลองสังเกตตรงนี้ เวลาหายไปนั่นเอง ตอนนี้เวลา 1:45 นะคะ เราจะมาใส่ทรงผม เอาทรงผมไหนดี เอาทรงผมที่มันมัดรวบ น่าจะเลยมาแล้ว เห็นถูกใจอยู่ทรงนึง อันนี้เลย ชุดสีดำ ลวดลายไม่ได้หรอก ปัง เราสงสัยปังมันคืออะไร ปังปุริเย่เหรอ โอ้ย ช่วงนี้เราปวดท้อง อยู่หน่อยๆนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ช่างทำเล็บคนเก่าอะ ชื่อลาน่า แต่นี้ชื่อลีน่า รู้ไหมทำให้เราต้องถึงอะไร ลีน่าจัง นั่นไม่เหมือน เอ๊ะ เธอมีสาวแฝดเหรอลัน เอ้ย ลีน่า ตอนนั้นเราจะพาไปห้องลับ โอ๊ย นี่ ไม่ปกติแล้ว ปกติมันจะมีกรงลาน่าอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มันมีอันนี้2อัน แต่ตอนนี้เรามีขวาน1อัน นี่ เทปะล่า แต่เราไม่ค่อยใช้เพราะมันเหมือนมันหนัก มันเกินตัว มันเหมือนมันเป็นของหนักอะ ตอนนี้วันนี้เราจะมาแต่งชุดไทย นั่นเอง อย่างแรก กระโปรงปัวกง ใครที่เริ่มเล่นใหม่ๆเนี่ยไม่ต้องเสียดายนะว่าแต่งไม่ได้ อันนี้กดมาที่ตรงนี้นะ กดกระโปรง กดชุดปัวกงนั่นแหละ แล้วก็กดไปที่ชุดตัด เลือกแค่กระโปรง นี่มันก็จะเป็นงี้ ไง ทุกคนมีอะไรจะถาม ทุกคนรู้จักวงบัสไหม ช่วงนี้เพื่อนเราอะ เห่อวง วัด เอ้ย เห่อวงบัสมาก แบบ ท่องแฟนชานแบบพัสวินมาคิดขุนพลโชติวัฒน์ กิฟจินบุชัยนนท์ณัฐกิจพุทธชัยเดชวัฒน์อชิรกรจางทีบีมสุ บ่อยมาก คือร้องเพลงบัสได้ทุกท่อน จริง แล้วล่าสุดคือ เพลงอันนั้นอะ ไม่รู้ชื่อเพลงอะไรอะ แต่มันร้อง คนตั้งชื่อว่าแค่น้องชายแล้วกัน เพราะมันร้องเนี่ย เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย น่ารักเหมือนน้องชายเงี้ย แล้วก็จำไม่ได้ แล้วก็มันก็มาวีนบอกกับฉัน เพื่อนคนนี้ ฉันรู้จัก แต่มันไม่รู้จัก หัวจะปวดไว้ตัวเหลืองชีส แล้วอะไรอีกนะ มีกระโปรงเสื้อแล้วเข็มขัดอีกอันหนึ่ง ตรงนี้ อันนี้คนที่อยากเล่นแบบไม่จับเวลานะคะ มาสอนเลย ตรงนี้สมมติอันนี้เป็นเซิร์ฟจับเวลานะ ให้มาเดินตรงนี้ เดิมตรงนี้เลย ถ้าเป็นเซิร์ฟที่มันกำลังพักอยู่มันก็มีนะ ให้เดินมาตรงนี้ แล้วกดอันแรกข้างบน กดเข้าร่วมนะ แล้วเราก็จะมาเอา สลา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 อุ๊ยตกใจ จึ๊บ ไอ้นี่บังอ่ะ พี่ดีมบังตา <laughs> ช่วงนี้พี่ดีมบังตากำลังติดหัวดิฉันอยู่ นี่หู เดี๋ยว ตอนแรกมันไม่มีหูเหรอ น่าจะใช่ แล้วก็ใส่กำไล โอ้ เออ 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 บักแล้ว อ่าฮะ โอเค โค้ดเดี๋ยวไปหาตาม TikTok เอา นะ เพราะจำไม่ได้ ชึบ อันแรกสีพู อันแรก เอาติ อันแรกสีพู แล้วก็อันที่สอง เปลี่ยนเป็นลวดลาย เอ้ย ลวด โอ้ย ลวดลาย เออ สวยไหม มันขาดอะไรที่หัวอีกอะที่มันจะเป็นสีทองทองอะ ที่ไม่ใช่ดอกไม้ยังไม่ใช่นะ มันจะเป็นเหมือนเครื่องตกแต่งแต่มงกุฎไม่ใช่เพราะเรายังไม่มี ก็ต้องหาอันที่มันมีไปก่อนอะ อันนี้ใช่ไหม อุ้ยใหญ่ใหญ่ไปตลก แล้วคนสมัยก่อนเขาเลี้ยงอะไรกัน เขาเลี้ยงอะไรกันไม่รู้แต่ถ้าจะให้อุ้มแมว แมวทองไม่ได้ แมวแดงอุ้ย แมวจม แมวเธอดีกว่าน้องน่ารัก นี่อุ้มไปเลย แล้วคนที่ถามว่าเซิร์ฟนี้ คนที่ไม่รู้นะเซิร์ฟนี้ มีที่เดินแบบไหมคำตอบคือมีจ้า ทางนี้เลย เข้ามาปุ๊บมันจะมาเกิด ตรงไหนนะ เหยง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 ไป มันจะมาเกิดตรงนี้ ตรงนี้ หรือไม่ก็ต่ำกว่านี้หรือสูงกว่านี้นะ มาตรงนี้แล้วมันก็จะเป็นตัวเทาๆเหมือนคนนี้เห็นไหม เนี่ยเหมือนคนเนี้ย แล้วเราก็จะหันหลังได้เลยชึบแล้วก็มาทางนี้ แต่ ไม่อยากแต่งตัวก็ไม่ต้องแต่งนะเข้ามาทางนี้นี่แล้วมันก็จะมีเวทีเดินแบบ คนที่ถามว่าได้คะแนนยังไง มาเดินมาตรงนี้ค่ะให้เพื่อนอีกคนนึงมานั่งตรงนี้กดตรงรูปหัวใจเลย อีกตรงนี้แล้วก็จะมีนี้ อันนี้ให้เขียนข้อความ นี่นะถ้าเรา ให้10ก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมแล้วอุ้มแมวอยู่มันไม่ค่อยเห็นเนาะ แล้วจะไปทะเลบอกว่า เซิร์ฟเก่าอ่ะ มันมีทะเล และเซิร์ฟนี้มีทะเลไหมมีจ้า ใครไม่อยากแต่งใครไม่อยากเดิน แบบก็มาทางนี้เลยแล้วก็ลง อย่างนี้ว้ายตกใจ เหมือนอันนั้นอะแมงกะพรุน เข้ามาทางนี้เลย นี่มีทะเลนะจ๊ะ เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวฉันจะไปแต่ง ให้มันเข้ากับ ทะเล แป๊บนึงนะลบของให้หมดก่อนยกเว้นผม เดี๋ยวหัวโล้น ไม่อยากลบแมวแมวน่ารักอ่ะ ไปเอาชุด นี่เราจะมาใบ้นะ หางนางเงือกอ่ะไม่ได้มีอยู่ในเซิร์ฟคนที่อยากได้อ่ะ ไม่ต้องไปหานะ คนที่ไม่รู้แต่ไม่อยากได้เอ้ยคนที่ไม่รู้แต่อยากได้ไม่ต้องหานะ มันใช้โค้ดจ้ะ นี่ แต่มันจะมีอันสวยกว่านี้นะคะแต่มันต้องทำ3กิจกรรมมาสิ สวยจัง <laughs> แล้วก็ต้องใช้อันนี้สีอะไรก็ได้นะจ๊ะแต่ฉันจะ ใช้สีที่มันเข้ากับเนื้อ อันนี้ก็เนื้อแล้วมันก็น่าเกลียดด้วย เอานี้สีฟ้าแล้วก็ สีน้ำเงินแป่นๆนี้ แล้วก็สีม่วงๆแป่นๆอุ้ยมันสีเข้ากันเกิน น่ารัก แล้วเสื้อตรงนี้มันไม่มีอ่ะ ตรงนี้ไม่เลยสวยไหม อุ้ยอย่างเราเนี้ยถ้าเสื้อใหญ่ๆแบบนี้ได้ไหมไม่ได้ไม่ต้องไปเสื้อเล่นน้ำนะเอาอย่างนี้ จบ โอ้ยไปตั้งนาน ตอนนี้นะเราก็จะ อะไรที่เข้ากับท้องทะเลอีก ติดโบไว้ด้านหลังไม่ได้ไหมไม่ได้เดี๋ยวโบเปียก คัน อะไรกัดไม่รู้ แอเรียลก็จะมาเข้ากล้องไม่ได้นะ ห้ามเข้ากล้องบังกล้องใช่เหรอ เดี๋ยวฉันจะไปลบผมใส่ผมใหม่เพราะว่า นางเงือกที่ไหนเขาลวกผมกัน ก็ใจนะ อุ้ยอะไรอ่ะ ตะไคร่น้ำ ใช่ไหมไม่ใช่ วะ หายตัว ทุกคนเราจะมาเล่าประสบการณ์งงๆในที่โรงเรียน ทุกคนเคยเป็นไหม ตอน ผิด ตอนเราเดินอยู่อะกับเพื่อน พอหันไป อาจจะมีเสียงเข้านิดหน่อย พอดีคุณแม่เปิดประตูมาขัดจังหวะพอดีค่ะ แล้วผมที่ใช้วันนี้คือ เจ้านี่ว้าย ทำไมตอนแรกเป็นสีดำตอนนี้มันกลายเป็นสีอันนั้นนะสีฟ้าตัวอะไรนะ ตกใจ เฮ้ยชุดอะไรอ่ะ น่ากลัวแล้วเนี่ย น่ากลัวเลย เขาบอกว่ามันจะมีอะไรเขียนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เหยียบหน่อยเด้อเหยียบหน่อยเด้อไม่มีแล้วแก ไว้ตัว เห็นเขียวก็ตกใจ ไม่อยากลงวันนี้โคตรกลัวเลย ปีนตี สวยเลยปีนไม่ได้อ๋อปีนได้ละ ว่ายน้ำบนอากาศ ที่เขาเรียกว่าว่ายอากาศ เข้าใจนะ ใครอยากให้เราถ่ายแมป Brookhaven อีกเดี๋ยวเรามาถ่ายให้นะต่อจากคลิปนี้ว้าย โหย คลิปนี้จะยาวเป็นพิเศษเพราะว่า เราจะรีวิว ของทั้งหมด มันอยู่อย่างนี้มันสวยด้วยล่ะ เนี่ยมันสวยนะ มันอยู่อย่างนี้มันสวยนะ เหมือนนางเงือกเล่นน้ำอ่ะ ก็มันก็ต้องเล่นน้ำ วันนี้ไว้ทำไม อะไรอ่ะ เมื่อกี้เห็นหัวใจ ตรงไหนหัวใจอ๋อ นั่งลอยฟ้าเหรอนางเงือก อุ้ยใบทอง คนที่เล่นใหม่ๆอาจจะไม่รู้นะใบทองมันได้อะไรมันได้เงินเยอะกว่าใบชมพูเข้าใจนะ มันได้เงินไป10 บาท18 บาทนี่ โอ้ย เอ้ามาให้คนอื่นศูนย์เอ๊ะ เอ๊ะขอเรากดละชื่อ ตอนแรกให้9ตอนที่2ให้10งงไหมงงเว้ยได้เลย งงไหม อุ้ยเฮ้ยน่ากลัวไปดีกว่าไม่ดูไม่ดู ไม่ดูไม่ดูไม่เอา เราเบอร์ไม่ได้เราเบอร์ไม่เป็นเราก็เลยต้องหันหน้าหนี อุ้ยมันยังอยู่ เดี๋ยวเราจะแต่งเป็นซอจีนให้ดูนะคะ หันนี้หันนี้ไม่ต้องเห็นมัน ไม่ต้องเห็นมัน แล้วเราก็จะมาถอด ว้ายถอดปัง ปังไม่มีเท่ากับไม่สวย ปังไม่มีเท่ากับไม่สวย ไม่เอาต้องได้ปังห้ามลบปัง อันนี้เจ้าหญิง เอาปังก่อนอย่างแรก ปังสำคัญตรงไหนรู้ไหม มันทำให้ผมอันที่มันมีไม่มีเอ้ยไม่มีหน้าม้า สวยขึ้นได้อย่างเช่นอันนี้ อันนี้มันก็มีหน้าม้าแหวกแนวพอใส่ไปรู้ไหมมันเข้ากับทรงอันนี้มากเลยนะ มันเข้ากับซอสจีนมาก เชื่อไหม ไม่เชื่อดูโอ๊ยแลก ตัวอะไร อุ้ยใบทอง โอ้เจอใบทองข้างในอะ เดี๋ยวมันสปอนมาเกิดข้างนอกเลย ใบทอง คนไม่มีเล็บปักมันลำบากอย่างนี้ใช่ไหม เอาเกิบก่อน ตอนนั้นเพื่อนบอกว่าในคลิปเราพูดรองเกิบ นั่นคือรองเท้า เพราะเกิบแปลว่ารองเท้าเข้าใจไหม อันนี้อะไร ไม่เอา ตามปีติ แล้วก็งี้ว้ายลืมโทรศัพท์ แล้วก็เดิน เดินไปเลย มันต้องทำให้มันเลิศๆหน่อย เติมไปเลยสีทอง เลิศ รวย สวย อยากรู้มากซอจีนคืออะไร เห็นดังในต๊อกต๊อก เติมหูฟังให้ซอจีนได้ไหม มันก็ดีนะเติมหูฟัง เข้าไหม ไม่เข้า เกือบคือไม่เข้ากับชุดเลย ชุดเหมือนแนวไป เล่นกีฬา อุ๊ย เลิศ แต่งหน้าก็ถือโทรศัพท์ เลิศ รู้ไหม ตอนเราประกวดกับพี่อ่ะ เราชอบทำท่านี้กัน ท่าเนี้ย ไม่รู้เพราะอะไร ดึง ดึง เอากระเป๋าดำก่อน ได้แล้ว ไปประกวด ตอนนั้นอะ เราจะเล่าให้ฟังในแบบนี้ ตอนนั้นมันเป็นแฟรี่ อันนี้มันคือแฟรี่ไง โจทย์มันคือแฟรี่ แต่เราไปแต่งแบบเนี้ย แต่งแบบนี้เข้าไปอะ แล้ว บอกอ่านอีกที เฮ้ย แฟรี่ รีบใส่ปีก แล้วมันก็ประกวดพอดี เราบอก ซอจีนค่ะ ใช่ไหม ได้ที่2 และอันอาชีพในอนาคตอะ แต่งเป็นนักร้อง ได้ที่1อันนั้นเขาไม่แต่งตัวกันเหรอ งงเนาะ ไม่แต่งตัวกันเหรอ เอ๊ะ เพื่อนเขาไปไหนกัน จะจบคลิปพอดีเห็นเพื่อนเขาแอบไปข้างหลัง อันนี้ ไม่ส่งจิกเลยนะ อุ้ยขึ้นไม่ได้ จบคลิปตรงไหนดี ตรงสวยๆ ตรงสวยๆ อุ้ย อะไรอะ ตรงนี้ ตรงบ่อ ก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ อุ๊ย อะไรอ่ะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ <coughs> บัตรใจมาซอชิงหน่อย นั้นวันนี้ซอชิงขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย